สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่าโดนรถชน เกิดอุบัติเหตุถูกรถชน ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร คุณจะต้องใช้ความพยายามหนักในช่วงนี้ เพื่อให้สิ่งต่างๆสำเร็จและเป็นไปตามที่หวังไว้ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนคนโสดอาจจะได้เพื่อนสนิทมาศึกษาดูใจ หรือได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ อาจเป็นลางบอกเหตุว่าจะมีโชค นักเสี่ยงโชคมักจะนำเลขทะเบียนรถตัวเอง หรือเลขทะเบียนรถคู่กรณี เพราะเชื่อกันว่าการซื้อหวยหลังเจออุบัติเหตุ ถือเป็นการฟาดเคราะห์ อาจจะโชคดีถูกหวยก็เป็นได้ ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุถูกรถชน ในกรณีนี้คือคุณอาจจะเดินอยู่แล้วมีรถยนต์ หรือมอไซค์ขับมาชนให้บาดเจ็บ เป็นลางบอกเหตุว่าหลังเกิดเรื่องร้ายๆสิ่งดีๆจะตามมา คนที่ทะเลาะเลิกกับแฟนยังอยู่ในโหมดเสียใจอยู่อีกไม่นานแฟนจะกลับมาง้อขอคืนดี ชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในอีกไม่นานนี้ ฝันว่าคันอื่นขับรถมาชนรถคุณ ในกรณีฝันแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเตือนสติ โดยเฉพาะหน้าที่การงาน อย่าหลงอย่าลืม อาจถูกตำหนิจากเจ้านาย ผู้ใหญ่ในที่ทำงานจับตามองคุณอยู่ แต่หากรถของคุณเสียหายหนักให้ระวังคนนอกจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ อย่ารับใครเข้าบ้านหรือห้ามรับพนักงานใหม่เด็ดขาด ฝันว่าขับรถชนคันอื่นแบบไม่ตั้งใจ แต่ตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บ คำทำนายฝันมักเกี่ยวกับ โชคลาภ หรือการได้ทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ เปรียบเหมือนการฟาดเคราะห์เพราะเป็นแค่ความฝัน แต่ถ้าหากฝันว่าขับรถชนคนอื่น จนตัวเองหรือผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ การเจ็บตัวหรือการสูญเสียทรัพย์สิน และอาจมีปากเสียงกับคนรัก ควรใช้เหตุผลและมีสติให้มากๆ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ